ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเชิงลึกของเราในวันนี้กับ Toyota Hilux Revo GR Sport รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า กระบะรุ่นพิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมอเตอร์สปอร์ต โดดเด่นด้วยดีไซน์อันดุดันสมรรถนะที่เหนือกว่าและความสามารถรอบด้านในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของดีไซน์ภายนอก สมรรถนะภายในระบบความปลอดภัยจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและบทสรุป ดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Revo GR Sport ปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากรุ่นอื่น ๆ ในตระกูล Hilux ด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและน่าเกรงขาม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงตาข่ายสีดำขนาดใหญ่ พร้อมตัวอักษร T O Y O T A ขนาดใหญ่ตรงกลางสื่อถึงจิตวิญญาณขององค์การแข่งขันแรลลี่ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่และไฟตัดหมอกเลดที่ช่วยระบายความร้อนและเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านข้างโดดเด่นด้วยโป่งล้อขยายพิเศษ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างสีดำเงา และสติกเกอร์ GR Sport บริเวณข้างประตูล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนเสริมความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟท้ายเลดแบบรมควันคิ้วฝากระบะสีดำและโรลบาร์ GR ที่เสริมความแข็งแกร่งและความสวยงามได้อย่างลงตัว ดีไซน์ทั้งหมดสะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่มาพร้อมความสปอร์ต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางลุย สมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงของ Hilux GR Sport คือเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองดีทั้งในเมืองและทางวิบาก จุดเด่นที่สำคัญของ GR Sport คือระบบช่วงล่างที่ปรับจูนพิเศษ ติดตั้งโช้คอัพแบบ monotube และสปริงหน้าแข็งขึ้นทำให้ควบคุมตัวรถได้ดีขึ้นลดอาการเด้งและเพิ่มความมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง ช่วงล่างใหม่นี้ช่วยให้รถขับขี่ได้มั่นใจทั้งบนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์มาพร้อมดิฟล็อกไฟฟ้าหลังช่วยให้สามารถลุยเส้นทางโหดๆได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นเนินเขาทางโคลนหรือเส้นทางลื่น ภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารของ GR Sport ผสมผสานความแกร่งเข้ากับความสปอร์ตและพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังและหนังกลับสีดำ พร้อมเดินด้ายแดงและโลโก้ GR บนพนักพิงเบาะคนขับปรับไฟฟ้ารองรับสรีระได้ดีไม่ว่าจะขับใกล้หรือไกล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อม paddle shift เพื่อควบคุมเกียร์ด้วยตนเองหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สี่จุดสอง นิ้วแบบ ที เอฟ ที มีกราฟิกเฉพาะรุ่น GR พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ บริเวณคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงแบบ หก ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่คมชัดนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องแอร์หลังและที่วางแขนตรงกลางสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ระบบความปลอดภัย Toyota Hilux GR Sport ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงดังนี้ ระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี พี ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด แดก รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง อาร์ ซี ที เอ กล้องมองหลังความละเอียดสูงพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้ขับขี่ในเมืองและจอดรถได้ง่ายขึ้น จุดเด่นเฉพาะตัว Hilux GR Sport ไม่ใช่แค่รุ่นตกแต่งแต่คือการผสาน ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งเข้าสู่รถกระบะใช้งานจริง จุดเด่นที่สำคัญได้แก่ ดีไซน์ภายนอกและภายในแบบ GR เฉพาะรุ่น ช่วงล่างจูนพิเศษเพื่อการควบคุมที่แม่นยำ รายละเอียดสไตล์แรลลี่ทั้งภายนอกและภายใน ระบบความบันเทิงและผู้ช่วยขับขี่ครบครัน ขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมดิฟล็อกหลัง ความสปอร์ตที่มาพร้อมความสะดวกสบาย เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ ความแกร่งและรูปลักษณ์ที่แตกต่าง ราคา Toyota Hilux Revo GR Sport ปี สองพันยี่สิบห้า วางจำหน่ายในระดับบนของซีรีส์ Hilux โดยมีราคาประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทแล้วแต่สเปคของแต่ละตลาดและภาษีที่เกี่ยวข้อง เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน GR Sport ให้ความคุ้มค่าทั้งในแง่ของฟีเจอร์ ความน่าเชื่อถือและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า บทสรุป Toyota Hilux Revo GR Sport ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่กระบะใช้งานทั่วไป แต่มันคือรถที่ผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความเร้าใจไว้ในคันเดียวดีไซน์ ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ทรงพลังช่วงล่างแน่นห้องโดยสารหรู และระบบความปลอดภัย จัดเต็มไม่ว่าคุณจะขับในเมือง ลุยป่า หรืออยากมีรถที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร GR Sport คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมรีวิว Toyota Hilux Revo GR Sport ปี สอง พันยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ